วันนี้มาทำเปียกข้าวโพดมะพร้าวอ่อนกันค่ะ รสชาติหอมหวานมันอร่อยกลมกล่อม โรยหน้าด้วยงาคั่วหอมๆเข้ากันมาก ใครที่ชอบทานข้าวโพด มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นำข้าวโพดหวานที่แกะเมล็ดออกแล้ว มาใส่กระทะเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำให้ท่วมเลยนะคะ เราจะต้มไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวโพดจะสุกค่ะ พอข้าวโพดเม็ดเต่งตึงสุกแบบนี้ เราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือป่น จากนั้นก็ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลกับเกลือจะละลายนะคะ พอน้ำตาลกับเกลือละลายดีแล้ว เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้แป้งข้าวโพดละลาย คนจนแป้งละลายแล้วก็เทใส่ลงไปในข้าวโพดที่เราต้มสุกแล้วเลยค่ะ ทำแบบนี้แป้งจะได้ไม่เป็นก้อนๆนะคะ คนแป้งให้แป้งสุกเลยค่ะ พอแป้งสุกเขาจะมีความข้นหนืดนะคะ ถ้าใครไม่มีแป้งข้าวโพดสามารถใช้เป็นแป้งมันแทนได้ค่ะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปเลย เนื้อมะพร้าวอ่อนปุ้ยซื้อมาจากแมคโครนะคะ ซื้อแบบถุงใหญ่เลย แล้วปุ้ยก็แบ่งเป็นถุงเล็ก แช่ช่องฟิต แล้วก็เวลาเราจะใช้ก็เอาออกมาทีละถุงนะคะ เก็บได้นาน ก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ กะทิปุ้ยเปิดขวดแล้วก็แช่ตู้เย็นนะคะ ก็เลยจะมีความข้นหน่อยค่ะ หรือใครจะใช้เป็นกะทิสดก็ได้ จากนั้นก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ ต้มต่ออีกประมาณ ห้า นาทีเพื่อให้กะทิเดือด แล้วก็ไม่บูดง่ายนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำง่ายอร่อยด้วย โรยหน้าด้วยงาขาวคั่วหอมๆเข้ากันมาก ถ้าใครชอบอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะ